สิบห้า กรกฎาคมนะครับผู้โดยสารเต็มถุงแบบนี้ที่ขาออกนะฮะแต่เราจะไปดูผู้โดยสารที่อาคาร Satellite One กันสักหน่อยครับดีกว่าทุกคนไปเจอกันหน่อยฮะ จุดเดิมนะครับทุกคนหลังจากผ่านตม Process Passport Control นะครับเจอพี่กวนเกษียณสมุทรแบบนี้นะครับเราจะมองตรงไปยังป้ายที่อยู่ข้างๆ Chanel นะครับเพื่อลงไป Satellite Satellite One กันหน่อยนะครับโอ้ผู้โดยสารประมาณหนึ่งฮะ
อาคาร Satellite One 一号卫星到了。
มาถึงกันแล้วครับที่อาคาร Satellite One นะพร้อมพี่ช้างนะฮะทุกคน อันดับแรกนะครับเราต้องมาดูตารางเที่ยวบินขาออกกันหน่อยว่ามีเที่ยวบินออกที่ gate ไหนกันบ้างนะเริ่มที่บ่ายสามห้าสิบนะครับเวียดเจ็ตแอร์ไปโฮจิมินห์ วี เจ แปดศูนย์สี่ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ gate อยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะ เอช หนึ่งสองห้าครับแล้วก็ข้ามยาวมาตอนบ่ายสามสิบของ Spring Airlines ไปเซี่ยงไฮ้เลยนะครับทุกคน เก้าสี่แปดเจ็ดห้าหกนะครับทางออกเปิดแล้วนะครับที่ gate เอช หนึ่งสองหกฝั่งทิศตะวันตกเหมือนกันติดติดกันเลยนะแต่ข้ามยาวเหมือนกันนะทุกคนจากตะกี้นะคือบ่ายโมงเยอะ <laughs> มาบ่ายสามเลยโอ้โหห่างกันเยอะมากต่อด้วยเวียดเจ็ตแอร์ที่ไปไทเปนะครับ วี แซด ห้าหกสี่นะครับที่ gate เอช หนึ่งสองสี่ก็คือติดกันเลยนะฝั่งทิศตะวันออกเหมือนเดิมครับ และเที่ยวบินอุ้ยเวียดเจ็ตแอร์เยอะจังอะ ไปดานังนะทุกคน วี แซด เก้าหกสองนะครับออกที่ gate เอช หนึ่งสองห้านะครับไปใช้ gate เดียวกับโฮจิมินห์ที่น่าจะออกไปกันแล้วสักพักครับตามด้วยอุ้ยสปริงแอร์ไลน์กับเวียดเจ็ตแอร์เท่านั้นนะตอนนี้นะที่เห็นเยอะๆนะฮะสปริงแอร์ไลน์ไป ซี อาร์ นะครับ เก้าสี่หกสองเก้าสี่ ที่ gate เอช หนึ่งสองสาม อ่ะอย่างนั้นเราเดินง่ายเลยครับที่ตะวันตกล้วนเลยนะ กับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะฮะ จบตารางนี้น่าจะมีประมาณ สี่ห้า เที่ยวบินนะครับที่จะเดินทางออกที่ Satellite One แล้วก็ฝั่งทิศตะวันตกหมดเลยเดี๋ยวเราเดินตามผู้โดยสารไปด้านนู้นเลยฮะ เอช หนึ่งสองสี่ ถึง หนึ่งสองหก เลยครับ มาแล้วครับทุกคนผมเดินผ่านมาเวิ้งตรงกลางๆนะฮะ ซึ่ง ทางเลื่อนจะฉ่ำมากนะครับช่วงนี้นะฮะ ทางเลื่อนจะฉ่ำมากเดินกันสบายเหมือนจะไกลนะครับแต่ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นฮะทางเลื่อนช่วยเราได้ฮะ และตอนนี้นะครับ เอส หนึ่งสองห้า นะครับ gate เอส หนึ่งสองห้า ของ Vietjet Air น่าจะไปโฮจิมินห์แหละที่เราดูตะกี้นะครับกำลังเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วนะฮะไปตามดูกันหน่อยครับทุกคนชอบเปล่าความโล่งของ Satellite One นะ มันโล่งนะมันโถงนะผมว่ามัน ดูไม่อึดอัดอะดูสบายๆชิวๆและมีที่นั่งให้นั่งเยอะมากครับ มาถึงแล้วครับนี่คือ gate เอส หนึ่งสองห้า นะครับเที่ยวบิน Vietjet Air วี เจ แปดศูนย์สี่ ปลายทางโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ผู้โดยสารมาเข้าแถวแล้วประมาณหนึ่งนะกับบางส่วนที่ยังนั่งรออยู่ก็มีนะโอ้ขอให้เดินกลับโดยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และแล้วเราก็ต้องมาแวะดูเครื่องบินกันสักหน่อยนะครับตอนนี้เครื่องบินน่าจะกำลังเตรียมอะไรเยอะเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายทำความเย็นนะครับสีเหลืองนะครับ มีทำอะไรที่รอด้วยผมไม่แน่ใจนะพี่เจ้าที่เขาดูอยู่น่าจะเติมระบบไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะครับมีเติมน้ำมันด้วยนะครับด้านซ้ายธงสีส้มๆนะครับกับสัมภาระของผู้โดยสารที่จอดรอแล้วนะครับจอดรอแล้วนะฮะ เอส หนึ่งสองหก นะทุกคนอยู่ตรงนี้นี่เองครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะเลขคี่ฝั่งหนึ่งเลขคู่ฝั่งหนึ่งนะครับ Spring Airlines ไปเซี่ยงไฮ้นะครับ gate open แล้ว boarding time บ่ายสามสิบซึ่งน่าจะมีเวลาประมาณหนึ่งกับจำนวนผู้โดยสารที่นั่งกันแบบชิลๆได้แบบนี้เลยฮะ
สยานโฮจิมินห์ขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้
Spring Airlines ตรงนี้นะครับก็กำลังเตรียมเครื่องบินเหมือนกันนะครับกำลังเตรียมเหมือนกันฮะไปดูแบบใกล้ๆดีกว่านะ เราต้องดูแบบใกล้ๆชิดๆแบบนี้กันหน่อยครับเตรียม สัมภาระแบ็กเกจแล้วนะครับรถนะครับมีเติมน้ำมันเพิ่มเติมด้วยนะครับของ Spring Airlines อุ้ยทุกคนด้านนู้นผมส่องมาให้ดูนะปึ๋ง เครื่องบินกำลังขึ้นนะผมไม่แน่ใจของ AirAsia X หรือเปล่านะครับ สีออกขาวๆแดงๆนะครับฝั่งที่เราเห็นจะเป็นฝั่งของรันเวย์นะครับที่ใช้สำหรับ Take Off นะครับอยู่ด้านทิศตะวันตกแล้วก็ มีการเตรียมทำพื้นที่ด้านหน้าแล้วนะฮะทายกันหน่อย <laughs> จะเป็นอะไรต่อไปในอนาคตนะครับกับสายทำความเย็นก็มีนะฮะ ไปครับตอนนี้เราดูมาสองสายการบินแล้วนะครับซึ่งตอนบ่ายวันนี้นะครับน่าจะมีเพียงสองสายการบินเท่านั้นที่ใช้ gate ที่ Satellite One แบบนี้นะครับ ขึ้นมานิดเดียวนะครับทุกคนนี่คือ gate เอส หนึ่งสองสี่ นะครับ หนึ่งสองห้าอยู่นี่หนึ่งสองสี่อยู่นี่หนึ่งสองหกคือข้างหลังนะแต่ว่าด้วยความที่เป็น Open Gate ก็จะมีความโล่งความโถงแบบนี้แบบ ชิลๆครับดีฮะ เที่ยวบินนี้ไปไทเปนะครับ บี แซด ห้าหกสี่ Boarding Time บ่ายสามยี่สิบก็รอกันอีกสักนิดหน่อยนะครับของเวียด Vietjet Air เดินทางออกเยอะมาก สำหรับวันนี้นะทุกคนแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันโอ้แต่ผู้โดยสารนั่งรอกันพอได้เลยฮะ โซนด้านข้างๆนี้ก็นั่งได้นะชิวๆใต้ต้นไม้มีโซฟาสวยๆแบบนี้ผมว่านั่งสบายเลยฮะ
Passenger all remaining passenger.
ไปครับมา แซด วันไม่ดูเครื่องบินเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะกระจกใหญ่แบบนี้ผมชอบสุดๆเลยนะดูได้แบบสะดวกแล้วก็เต็มตาสุดๆครับ ทุกลำของเครื่องบินนะครับตอนนี้นะครับเตรียมโดยมีเจ้าหน้าที่ของสายการบินมาเตรียม เรียบร้อยหมดทุกสายการบินเลยนะมีเครื่องบินมารอแล้วด้วยคิดว่าน่าจะ on time แหละผมว่านะสายทำความเย็นนะครับ อุปกรณ์ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับกับ เติมน้ำมันเหมือนกัน <laughs> อ้อ แอล เอส จี Sky Chef ก็ส่งมาส่งอาหารแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องบินของเวียดเจ็ตแอร์นะครับที่จะเดินทางไปปลายทางไทเปครับ อันจริงๆนะทุกคนตอนนี้ต้องขอบคุณผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวต่างๆที่เดินทางมาที่ไทยและซื้อของกลับบ้านกันไปแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆฮะ ผมเดินย้อนกลับมานะครับทุกคนจะเห็นบรรยากาศของกลุ่มผู้โดยสารที่ทยอยเดินเข้าไปที่ gate นะคิดว่าน่าจะเป็นของ ทั้งโซนจีนแล้วก็โซนเวียดนามที่กำลังเปิด gate นะครับรอให้ผู้โดยสารไปขึ้นเครื่องอยู่นะฮะ เอาดีๆนะหลากหลายนะแต่ผมดูทรงน่าจะเป็นมาผสมผสมอะผู้โดยสารทรงจีนนะครับ ทรง เวียดนามทรงโอเอเชียหลายๆท่านนะครับที่ทุกคนต้องมีของหิ้วติดมือนะ <laughs> จริงๆขอบคุณมากๆครับที่มาซื้อของที่ไทยนะ และสวนใหญ่ๆตรงกลางแบบนี้นะครับทุกคนมีโอกาสต้องแวะนะฮะนั่งชิวๆไปได้เลยนี่เป็นพี่ หงส์นะครับพี่สุวรรณหงส์นะครับโอ้ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ และฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นพี่สิงห์นะครับคิดว่าน่าจะเป็นนรสิงห์นะครับอุ้ยข้างๆสวนเขาจะเปิดเพลงแบบสไตล์แบบว่าแจ๊สแจ๊สคลาสสิกอะไรนะครับนั่งชิวๆสบายในสวนแบบนี้ได้เลยฮะ ร้านค้าร้านอาหารยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับทุกคนทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะ gate ประมาณ เอส หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า แบบนี้ฮะแวะกันก่อนได้ครับ แม้ว่าวันนี้นะครับจะมีเที่ยวบินที่เดินทางออกที่อาคาร Satellite One ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มีเพียงสองสายการบินในช่วงเวลาที่เรามาดูนะครับแต่จริงมีหลายสายการบินมากๆนะครับที่ใช้บริการ gate ที่ แซด วัน ไม่ว่าจะเป็นการบินไทยนะครับ Turkish Airlines หลายๆที่นะฮะแต่วันนี้เที่ยวบินอาจจะมีประมาณหนึ่งครับ จริงๆแล้วมันเห็นเราอดดีใจไม่ได้นะเวลามีผู้โดยสารมาซื้อของที่ไทยโดยเฉพาะซื้อของไทยแบบนี้นะครับ โอ้ขายดีครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตนะฮะคือพื้นที่ข้างหลังพี่ช้างนะครับซึ่งจะเป็น gate ใกล้ๆ gate เอส หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับขวามือนะฮะหนึ่งหนึ่งสี่นะครับทุกคนนี่ long take แบบยาวๆนะฮะเป็นพื้นที่ที่ได้รับการขอคืนนะครับ จากการท่านะครับเพื่อเอาไปเพิ่มเสริมบริการให้ ดียิ่งขึ้นสำหรับการให้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิคือ ทั้งแถบยาวเลยนะฮะนี่คือปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูการปรับปรุงครั้งต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในใหม่บ้างนะ ผมเดินขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับที่นี่คือชั้นสี่นะครับเป็นจุดที่กำลังจะก่อสร้างนะครับ เลาส์ของเอมิเรตซึ่งตอนนี้เขาตีฝ้าแล้วนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนสังเกตแสงแบบแบบแบบนั่นน่าจะเป็นแสงแบบออกเหล็กนะครับเชื่อมเหล็กต่างๆนะครับ พื้นที่เลาส์ของชั้นสี่ตอนนี้มีแค่ของมิราเคิลนะครับที่เปิดให้บริการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ว่ามีเอมิเรตกับกาตาร์นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับซึ่งเอมิเรตก็ตีฝ้ายาวแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะใกล้แล้วฮะ และถ้าใครมาที่แซดวันแล้วอยากได้รูปสวยๆนะครับแบบมุมสูงแบบนี้นะฮะขึ้นมาชั้นสี่ได้เลยครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับกับพี่ช้างคู่แบบนี้นะครับผมว่ามุมนี้สวยสุดๆครับและจากพื้นที่ตรงกลางนะครับที่มีคาดว่าจะมีการก่อสร้างเลาส์ของเอมิเรตนะครับเดินตรงมามาทางฝั่งทิศตะวันตกหน่อยจะเจอพื้นที่ที่จองแล้วจากกาตาร์แอร์เวย์สนะครับ Under Construction กาตาร์นี่น่าจะใช้เวลาอีก ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ยาวเหมือนกันด้านนู้นด้วยนะทุกคน ยาวมากๆครับและยังไม่มีการตีฝ้าเหมือนกับของเอมิเรตนะฮะ และแล้วเราก็เดินกลับมาที่สายพานรับกระเป๋าสักหน่อยนะทุกคนโอ้ ข้างหน้าสายพานสิบสี่กำลังเปิดของฝั่งโจรนะ เปิดมาก็เจอ ต้นทางจากจีนเลยนะครับทุกคนแต่ผู้โดยสารหลากหลายอยู่ฮะ ซึ่งในช่วงบ่ายๆตอนเย็นๆแบบนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะเห็นบรรยากาศ ความแน่นของโถงอาคารผู้โดยสารแบบนี้ฮะ อ่ะมีออกก็ต้องมีเข้านะครับโฮจิมินห์นะครับ โอ วี เจ แปดศูนย์สาม น่าจะเป็นเที่ยวบินที่มาลงที่แซทไลวันตะกี้นะครับ จากเวียดนามนะครับ เวียดเจ็ตแอร์ วี เจ แปดศูนย์สาม โฮจิมินห์ซิตี้นะครับขึ้น last bag แล้วแต่ว่าผู้โดยสารอย่างเพียบเลยกระเป๋าเพียบด้วยฮะเอาละครับทุกคนตัวเลขมุ่งเข้าสู่สิบเก้าล้านนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยแบบนี้ไม่น่าจะเกินความจริงนักนะครับเดี๋ยวเรามารอรอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้นะฮะตัวเลขจะออกมาเคาะที่เท่าไหร่ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับหวังว่าจะชอบคลิปที่ซับไทยวันนะครับวันนี้ผมลิ้นพันนิดหน่อยนะครับมันจะเจ็บๆคอนิดหน่อยนะครับแต่ไหวอยู่ฮะ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Enjoy Thailand ฮะ